ในคลิปที่ผ่านมานะครับ ก็ได้ อธิบายเรื่องการฝึกโกโนะอาวาเซะ โดยเน้นในส่วนของวงสวิงของดาบไปนะครับ ในคลิปนี้ก็จะมาเพิ่มเติมในเรื่องของขาซึ่งไอคิโดให้ความสำคัญกับ การยืนในลักษณะ hanmi ครับ ถัดไปนะครับก็จะเป็นการสาธิตนะครับ ขอให้สังเกตการเคลื่อนไหวของขานะครับ ที่จะเคลื่อนไหวตามกันเพื่อจัดการยืนให้อยู่ในตำแหน่งของ hanmi ครับ ฮอป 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 ถัดไปนะครับก็จะเป็นการอธิบายถึงการใช้สะโพกในการฟันซุบุรินะครับ ในการฟันของไอคิโดนะครับก็จะไม่ได้ใช้เฉพาะแขนอย่างเดียวนะครับ ซึ่งถ้าใช้แขนอย่างเดียวก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ฮอป ก็จะเห็นได้ว่าปลายดาบของทั้งสองฝ่ายนะครับยังพุ่งตรงเข้าหากันนะครับ ในลักษณะนี้นะครับ ซึ่งถ้าเป็นดาบจริงก็จะบาดเจ็บหรือตายทั้งคู่นะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นการที่ใช้สะโพกร่วมด้วยในการ ฟันซุบุรินะครับ ฮอป นะครับก็จะเห็นได้ว่าปลายดาบเนี่ยนะครับก็ จะยังพุ่งตรงไปหาคู่ฝึกนะครับในขณะที่ปลายดาบของอีกฝ่ายนะครับจะ เฉออกนะครับ ฮอป ฮะ